You a fool's gold. Yes, I did it all for love. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ อ่า คลิปนี้มี gameboy Pocket ครับ ขายตามสภาพนะครับ ตัวนี้ ผมถอดล้างบอร์ดเรียบร้อยแล้ว ฝาหลังนี่สีไม่ตรงนะครับ เพราะว่าได้มามันไม่มี ล้างถ่านสะอาดครับ ช่องใส่เกมปกติ อ่านแผ่น เอ้ย อ่านตลับ ง่ายไม่ยาก นี่เป็น body เดิมนะครับ เป็น body เดิม ปุ่มกดง่ายครับ มันจะมีที่ต้องเปลี่ยนก็คือจอเนี่ย จอมันเป็นจอดวง ฟิล์มล่างเลย ไม่ใช่ฟิล์มบน ตำหนิจอด้านนอกนะครับ อันนี้มันจะมีรอยอยู่จุดหนึ่ง จอด้านนอก แต่มีเปลี่ยนครับ มีเปลี่ยนหมดตอนเนี้ย อะไรมีทุกชิ้น คอนทราสต์ปรับได้ เสียงมี เปิดติดง่ายครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู ช่องหูฟังใช้ได้ แต่สายเสียบหม้อแปลงไม่ได้ลองครับ ไม่มีหม้อแปลง ตัวนี้ห้าร้อยครับเดี๋ยว test มาริโอให้ดูครับ นี่ครับติดจอ จอมันก็ไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับ เอาไว้ test เครื่องแล้วกันจอเนี้ย ถ้าจะให้ work ก็เปลี่ยนเป็นจอ ไอ พี เอส อ่ะ เพราะว่าตอนนี้จอเดิมผมหาซื้อไม่ได้เลยครับ contrast ปรับได้ เสียงดังดีอยู่ นี่ครับเสียง ปุ่มกดได้ปกติ นี่ครับ ตัวมาริโออยู่ข้างๆซ้ายขวา ต้องลองเกมโปเกมอนเปลี่ยนโปเกมอนมา โปเกมอนมันจะลองได้ทุกปุ่มเลย ถ้าใส่แล้วมันไม่อ่านนี่ต้องดูแผ่นนะครับเอ้ยเรียกเป็นแผ่นเลื่อยเลยต้องดูตลับนะครับ เอา คัตเติ้ลบัดอะ ใส่แอลกอฮอล์แล้วก็เช็ด หน้าแผ่นเอ้ยหน้าตลับ ติดแล้วครับ ติดง่ายครับ ขายตามสภาพนะครับเอาไปโมจอเอา ตอนแรกผมก็ว่าจะสั่งจอมาเนี่ย เห็นราคาจอแล้ว พักก่อนดีกว่า อ่านี่ครับ ซ้ายขวาได้ปกติ ซ้ายขวา ขึ้นลงได้ปกตินะครับ Select ใช้ได้ แต่ภาคนี้มันกด Select ไม่ติด นี่ครับ Start ขึ้นลง ไม่มีไหลนะครับปุ่มกดแล้วหยุดไม่ไหลเอง B กลับ ได้ ปุ่ม A กดเข้าไป ใช้ได้ทุกปุ่มครับ เสียงดังดีอยู่ นะครับก็จะประมาณนี้ ไอ้เครื่องเนี้ยถ้าจอดวง มันไม่เป็นจอดวงตัวล่างนะ โอเคเลย เสียแนวจอดวงข้างล่าง Pocket มันลอกจอยากมากเลยข้างล่างเนี่ย ครับสภาพนี้ห้าร้อยครับ เดี๋ยวลงขายในกลุ่มด้วย แล้วผมจะติดลิงก์ไว้ลงขายในเพจผมด้วยครับ สำหรับเครื่องนี้ Pocket ไปเลยครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป